มาแบบราบรื่นเล่นน่ารักอ่ะ
อ้วนนูนูเลย
มาข้ามคุณนะลูกนะ
ไปลูกไป แดงลูกพาพาพาหมูลงเร็ว
ป่าแดง เขาบอกถ่ายรูปไปดู
ไปลูกไปลงไป
มาลงมาลูกมา มาเร็ว
มัน
เขาอาจจะกลัวแม่
เดี๋ยวเอากระถินมาล่อก็ได้ครับ
มันสูงอะพ่อ
พี่นายช่วย
ไม่เป็นไรให้มันโดดเลย
เขาเขากระโดดเขาไม่เป็นไรใช่ไหม
ไม่เป็นไรครับ
เออ
เอามามามาลูกลูก
เขากำลังตื่นอยู่มาลูกมา
มามามากระถินนี่กระถินเยอะเลย
เออมาใครจะกินกระถินลงมา
มามาเร็ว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 
นั่นยังไม่ได้ล้างใส่
อ่ะ
แดงพาเพื่อนลง
แดง แดงเป็นหัวหน้าเพื่อน ตัวนี้ให้ชื่อมันนี่เขาตั้งชื่อของเขามาแล้ว
มามา มาลูกมามาลูกมา
มันนี่
เร็ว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 
เดี๋ยวดูถ้าไอ้นั่นเดี๋ยวจะสั่งเพิ่ม
เรียกเขา
มามาเออ
พูดเก่งมาก
ไปแล้วก็ลงแล้วไปแล้วเมื่อกี้กระถินเนี่ย
มาเร็วลูกมาเร็ว
กระถินเยอะเลยดิ
มันนี่ มันนี่สำรวจพื้นที่หน่อย
มาเร็ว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 เพื่อนลงแล้ว
มาเร็ว
มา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 
เออแพะเธอสวย
มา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 
อืม
เออน่ะไป
เขา เขาไม่ดุใช่ไหม
ไม่ดุครับ
เปิดประตูเขาสำรวจ
ไปลูกไปไปลูกไป
ไปสำรวจลูกไปยินดีต้อนรับมาทำข้างบุญคุณด้วยล่ะ
มานี่ไอ้พวกนี้เนี่ย
มาออกลูกอืมเต็ม
ไปลูกไปไปไปโดดเลย
มันนี่
เออ
ดอลล่าร์ตัวนี้ชื่อดอลล่าร์
ท้องเป้งทุกตัวจะคลอดแล้วเนี่ย
มันนี่ดอลล่าร์
คอยทำคลอดเลยไม่เกินเดือนนึงอ่ะ
ครับ
รอรับโทรศัพท์แม่ด้วยนะ
มันน่ะท้องเป้งทุกตัว สวย